พอเพียงในพระเจ้าอยู่หัวเริ่มสอนตั้งแต่เมื่อไหร่ จำพศจำอะไรได้ไหม
ที่จริง ท่านเพียรสร้างความพอเพียงมาก่อนที่จะมาสรุปเป็นทฤษฎี
อืม
ก็ถ้านับจนถึงวันนี้ก็ไม่น้อยกว่า60 ปี
อืม
60 กว่าปีมาแล้วนะพศ จริงเริ่มจาก ชาวบ้านเนี่ย ปลูกพืชไร่
อืม
เสร็จแล้วขนมาขายที่ หัวหินเนี่ย
อืม
แล้ว โลจิสติกมันไม่ดี ค่าขนเนี่ย จ้างรถไถขนข้าวโพด
อืม
ขึ้นท้ายรถไถ
อืม
มาถึงหัวหินเนี่ยค่าจ้าง มากกว่าไอ้ ไม่พอ
ไม่พอ
ค่าจ้างรถไถ ขายข้าวโพดนั้นไม่พอค่าจ้างรถไถ
ค่าจ้าง
ไอ้ที่ปลูกมาลงทุนนะไม่ได้เลย
อืม
อันนี้คือความไม่พอเพียงมันเกิดนะ
อืม
ถ้าเขาซื้อรถ บูลโดเซอร์ D3
อืม
ให้ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยไปเกรดทำถนน ค่าขนส่งมันก็พอ ขายข้าวโพดก็พอค่าขนส่ง
อืม
นั้นไปทำโลจิสติกก่อน
อืม
โครงการแรกที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องน้ำกับเรื่องโลจิสติก
อืม อืม
เป็นเรื่องน้ำกับเรื่องขนส่ง คือให้มันพอดี กับวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยเริ่มง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ทำไปเรื่อยมีโครงการอะไรต่างๆที่ไหนมีปัญหาอะไรขาดแคลนอะไรไม่พอเรื่องอะไรก็ไปทำให้พอโดยเฉพาะเรื่องน้ำ
อืม
เรื่องดินที่อุดมสมบูรณ์ เรื่องของพันธุ์พืช
อืม
เรื่องของวิถีชีวิตที่ ยังไงต้องมีของกินให้พอกิน ของใช้ก็ต้องมีให้พอใช้ ตามความจำเป็นเลยเนี่ยวิธีง่ายๆอย่างเงี้ยพื้นฐาน
อืม
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนไป เอ๊ะทำยังไงการพัฒนา ชาวบ้านกับวัดกับราชการเนี่ยจึงจะสามัคคีกันได้ ก็เริ่มไปซื้อที่ที่ วัดมงคล คืออยากให้ศูนย์ฝึกเนี่ย ศูนย์ที่จะเรียนรู้ เป็นทฤษฎีใหม่ขึ้นมา
อืม
เป็นทฤษฎีแห่งความพอเพียงเนี่ย ไปสัมพันธ์กับวัดกับโรงเรียนกับส่วนราชการได้ไง กับผมเนี่ยกับอาจารย์ปราโมทเนี่ยไม่กลัดก็ไปซื้อที่ ได้มา14 ไร่ มีชาวบ้านให้เพิ่มเป็น15 ไร่ ก็ทำศูนย์ แล้วตอนหลังก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจากทฤษฎีใหม่ทำไงจะมีน้ำพอ ทำไงดินจะสมบูรณ์พอทำไงข้าวจะมีพอกินจะมีผักพอกินจะมีปลาพอกิน จะมีต้นไม้ไว้ทำสร้างที่อยู่อาศัยให้พอ จะมีทุกอย่างให้พอ ก็เริ่มง่ายๆอย่างเงี้ย ตอนหลังก็ขยายมาที่อีสานที่ทางดิสโก้ที่อำเภอเลยนะเขาวงกาฬสินธุ์อะไรเงี้ย ก็ขยายไป คือทุกอย่างสังคมมนุษย์เนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้มันต้องมี ของใช้อะเครื่องอุปโภคพอ ต้องมีของกินพอเครื่องบริโภคเครื่องอุปโภคกับเครื่องบริโภคเนี่ยต้องมีพอ
อืมอืม
ก็ทำมาเรื่อยจน ทีหลังอะมา พัฒนามาเป็นปรัชญาที่จริงท่านมีปรัชญาของท่านก่อน
คือเอาบทเรียนเอาบทเรียนนะ
เอาบทเรียน
มาแปลเป็นทฤษฎี
มาแปลงเป็นทฤษฎีใหม่ แล้วก็จะมีทฤษฎีใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม
ทฤษฎีว่าด้วยเรื่องการจัดการ 500 1,600 น้ำฝนเนี่ยตกเท่าไหร่ท่านจะคำนวณ
น้ำ 100 มิลลิเมตร อืม
หรือ 1,400 มิลลิเมตรฝน1ไร่ มี 1,600 ตารางเมตร 9,400 มิลก็คือหรือ 1.4 เมตรเนี่ยคูณเข้าไป
อืม
ก็ได้ 2,000 กว่าคิว
อืม
มี10ไร่ก็ 20,000 กว่าคิวทำไงจะเก็บน้ำ 20,000 กว่าคิว ก็ต้องปั้นคันนาขึ้น ทำคลอง แล้วก็ทำ บ่อน้ำ
อืม
ทำสวนเป็นร่องสวนหรือสร้างป่า ป่าก็เป็นที่เก็บน้ำเพราะรากมันอุ้มน้ำบ่อหรือหนอง หรือคลอง หรือคันนามันก็เป็นที่เก็บน้ำถ้าก็ไปทำให้ดูเป็นตัวอย่างที่แต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ทางอย่างเงี้ยก็ไปทำฝาย ไปทำคลอง
อืม
ทำหนอง ถ้าเป็นที่ราบ ก็ไปขุดสระ
อืม
ก็แล้วแต่ก็จะมีตัวอย่างอีสานก็ไปทำ
อืม
เรียกมันว่าทฤษฎีใหม่ว่าในการจัดการน้ำ
ตอนแรกเลยคือรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมด
ทำที่นู่นที่นี่ที่นี่เนี่ย
ก็ได้ ก็เลยเรียกว่าทฤษฎีใหม่แต่ว่าทฤษฎีนี้ก็ต้องปรับไปเข้าตามสภาพภูมิประเทศแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ นะท่านใช้คำว่าตามภูมิสังคมเพราะอะไรเพราะ
อืม
สังคมอีสาน กินอย่างหนึ่ง
อืม
อยู่อย่างหนึ่งสังคมชาวเผ่าชนเผ่าต่างๆกินอย่างหนึ่งอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
ภูมิประเทศก็ไม่เหมือนสังคมก็ไม่เหมือนมันต้องปรับ ท่านก็ใช้ภาษาอังกฤษว่า tentative formula ถ้าก็มีสูตรก็เข้านะมีน้ำ ปริมาณน้ำฝนเท่านี้ ตกมาต้องสระขุดขนาดนี้ต้องมีคลองขนาดนี้ต้องปั้นคันขนาดนี้
อืม
แบ่งพื้นที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช้คำว่า tentative formula คือสูตรคร่าวๆ
อืม
ไอ้สูตรเนี้ยขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์
อืม
ภูเขาแบบนี้ดินแบบนี้อุ้มน้ำดีปริมาณน้ำฝนเท่านี้ก็ต้องทำเท่านี้
อืม
แต่ย้ายไปอีกภูเขาอย่างนี้ความชันขนาดนี้ ปริมาณฝนขนาดนี้ก็ต้องทำแบบนี้ คือมันจะมีสูตรวิธีคำนวณไป ทั้งหมดเนี่ยสูตรอันเนี้ยมีอยู่40กว่าสูตร
40กว่าสูตรอืมอืม
หรือทฤษฎีนั่นเอง สูตรหรือกฎเกณฑ์นั่นแหละก็คือทฤษฎีนั่นเองมีอยู่40กว่าทฤษฎี
อืม เนี่ยซึ่งฟังแล้วจะเป็นการใช้องค์ความรู้ในทุกๆด้านเข้ามา
ทุกด้าน
ทีเนี้ยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ต้องอาศัยคนจำนวนมากไหมที่มาช่วยตรงนี้หรือว่าพระองค์ สังเกตและทดลองไปกันเอง
มีสองอย่างเลย ด้วยความที่ท่านเป็นนักเรียน
อืม
ก็ไปคุยกับชาวบ้าน ลงไปนั่งเห็นมานั่งพับเพียบคุยหาความรู้เรื่องน้ำ
อืม
หาความรู้เรื่องดิน เพราะเรื่องน้ำกับเรื่องดินเนี่ยแค่เปลี่ยนหมู่บ้านนะตำบลเดียวกันนะแค่ต่างหมู่บ้านนะไม่เหมือนกันนะ
อืม อืมอืม
ท่านก็จะชอบศึกษาหาความรู้ด้วยพระองค์เองเพราะฉะนั้นถ้าพูดจริงท่านมีครูเยอะ
อืม
ครูของท่านเนี่ยไม่ได้เรียนเลยก็มี
อืม
เก่งมากเลยครูของท่านนี่จบเป็นศาสตราจารย์ก็มี
อืม
นักเศรษฐศาสตร์ระดับโลก เป็นนักเศรษฐศาสตร์การเมือง นักเศรษฐศาสตร์ฝ่ายซ้าย นักเศรษฐศาสตร์ฝ่ายขวา ท่านเรียนมาหมดเพราะท่านชอบไปคุย
เป็นการเอาทฤษฎีระดับโลกมาผสมกับประสบการณ์ของชาวบ้าน
ใช่
อย่างกลมกลืนมาก
กลมกลืนเนียน แล้วสร้างภาษาขึ้นเอง
อ่า
สร้างภาษาขึ้นเอง เช่นระเบิดจากข้างใน
อ่า
นะอาธรรมปราบอาธรรม
อ่า
อะไร แกล้งดิน
อ่า
คืออะไรเงี้ยจะสร้างทฤษฎีขึ้น
อืม
หรือเอ้า ทั่วโลกเขายิงบั้งไฟแล้วเขาใส่ silver
อืม
silver iodide ขึ้นไป ยิงขึ้นไปทำให้ฝนตก
อืม
เขตหิมะตกอ่ะ เขตอบอุ่น
อ๋อ
อากาศหนาว
ไปสร้างหิมะเทียม
บ้านเราก็มีบั้งไฟ
อืม
ใช่ไหม ท่านก็เห็นเมฆมาท่านก็เอ๊ะทำไงมันจะรวมกันเป็นก้อนโตให้มันหนัก แล้วโจมตีมตกเป็นฝนได้ท่านก็ศึกษา ท่านก็ศึกษา จากศาสตร์ทั่วโลก
อืม
แล้วก็ ยิงเกลือขึ้นไปอ่ะเอาเกลือมาบด กี่มิลลิโมลละเอียดเป็นแป้ง
อืม
แล้วยิงขึ้นไประเบิดใส่เมฆเกลือเนี่ย เกลือแกง เกลือทะเลเนี่ย ปึ้งสูตรคำนวณจน จะบดละเอียดเท่านั้นเท่านี้จนได้กฎเกณฑ์มาเป็นทฤษฎี
อืม
มี3ทฤษฎีว่าในการทำฝน แต่ไม่ใช่เขตหนาว
อืม
ทำฝนในเขตร้อน
อืม
เป็นทฤษฎีใหม่เลยนะ คนก็จะมาทฤษฎีใหม่คือขุดเป็น30 30ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นหนึ่งนะ ส่วนทฤษฎีทำไง อากาศมีความชื้น 60% ขึ้นไปเนี่ยถ้าก็ศึกษาอ๋อต้อง 60% ขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดเมฆได้ นี่คือหนึ่งทฤษฎี ทำเมฆให้มันอ้วนได้อีกหนึ่งทฤษฎี โจมตีให้ตกมีต้องบุกแซนด์วิช2แซนด์วิช3 ก็เป็น3ทฤษฎีว่าด้วยการทำไอ้นี่คือทฤษฎีใหม่
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่า ไม่ธรรมดา
อืม
แต่ก็มีคู่คิดไม่ใช่ท่านทำคนเดียว ก็จะมีทีมแล้วเรื่องนี้คนนี้เก่งไปคุยกับคนนี้
อืม
ที่ทฤษฎีฝนหลวงก็หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์
เทวกุล
เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานร่วมกัน
อืม
หรือแม้แต่เรื่องคำนวณปริมาณน้ำเถียงอาจารย์ประโมทเนี่ยก็เถียงกับท่าน เถียงท่านก็มีวิธีคิดของท่าน
อืม
เรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์
อืม
เป็นนักเรียนทุนท่านเนี่ยส่งไปเรียนอังกฤษกลับมาเอ๊ะนักเรียนอังกฤษติดตำราอย่างเงี้ยท่านก็คิดของท่านใหม่
อืม อืม
งั้นถามว่า มีครูไหมท่านมีครูเยอะ
ทีนี้พอรวบรวมเป็นทฤษฎีแต่ที่เริ่มประกาศออกมาเป็นทฤษฎีแบบเป็นกิจจลักษณะจริงๆเนี่ย
ก็ที่วัดมงคลปี 35 วัดมงคลครั้งแรกเลย
ปี 35 อ๋อ อันนั้นคือประกาศเป็นทางการใช่ไหมอืม
เด็ด มี พิมพ์เอกสารด้วยพระองค์เองนะพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์เลยนะประกาศทฤษฎีใหม่
อ่า อ่า อ่า
วิธีปฏิบัติ สำหรับเกษตรกรที่มีที่ดินจำนวนน้อยนี่แหละผมท่องมาเลยนะผมจำ
อืม อืม อืม
ลองไปเปิดตำราดู
อืม
ทฤษฎีใหม่วิธีปฏิบัติ สำหรับเกษตรกรที่มีที่ดินจำนวนน้อย คือเกษตรรายย่อยนั่นเอง
อืม
เนี่ยคือทฤษฎีใหม่หนึ่งทฤษฎีนะ
อืม
แต่ว่าในหนึ่งทฤษฎีโอ้โหใช้หลายทฤษฎีเอามาช่วยนะอย่างเงี้ย มันซ้อนกันอยู่
อ่า หลังจากนั้นก็มีการ เผยแพร่กระจายกัน ไปทั่วประเทศเนี่ยแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะมีการพูดคุยกัน ในวงวิชาการเป็นส่วนมากแต่ว่าที่ลงสู่ภาคปฏิบัติจริงๆเนี่ย อาจารย์เห็นว่ามันมี เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้าง ในช่วงแรกๆนะไม่ใช่ตอนนี้ อืม
คือมันติดตำราเขาก็ทำนะเขาก็ส่วนราชการก็ตั้งงบออกไปขุดตึงตึงตึง30
อืม
30 30 10วัดเป๊ะเลยโดยไม่ได้คำนวณเหมือนที่ท่านสอน
อืม อืม มันเป็นทฤษฎีที่ตายตัวมาก ที่คนเอาไปใช้ใช่ไหม
มันเป็นทฤษฎีที่ผิดต้องใช้คำนี้
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าลอก คือลอกนี่สอบตกแล้วนะ
อ่า
คือไม่ได้ท่านสอนวิธีคำนวณท่านเขียนว่า tentative formula
อ่า
คุณเอาลอกเอาไปใส่ปุ๊บเปล
อืมี่
ยนบ้านแล้วไปใส่ปุ๊บอย่างเงี้ยมันผิดก็บอกแล้วมันผิด
อืมอืม
แต่ท่านสอนวิธีคำนวณคุณต้องไปดู จะเปลี่ยนจากบ้านโจรไปเป็นบ้านพี่อะไรนะ ต้องไปดูว่าบ้านพี่โจรนี่ น้ำฝนเท่านี้ ดินเป็นอย่างนี้
อืม
พอย้ายไปบ้านพี่น้ำฝนบ้านพี่เท่าไหร่ดินเป็นอย่างนี้มันจะขุดเท่ากัน 30 30 ไม่ได้
อ่า ไม่ได้อ่า
ก็ tentative formula ท่านสอน
อ่า อ่า อืม
นั่นไอ้คนที่ลอกเอาไปเนี่ยมันลอก
อืม
ก็ ข้อพลิกข้อสอบก็ตกสิถูกไหม
อืม
ทุกวันเนี่ยปัญหาคือมันลอกเขา มันลอกท่านไปซึ่งมันผิดก็ลองบอกว่า
อืม
ฉะนั้นต้องเริ่มจากไปดูฝนมันตกเท่าไหร่ ย้ายไปบ้านนี้ย้ายไปบ้านนี้ภูมิศาสตร์ที่นั่นฝนตกเท่าไหร่
อืม อืม
มันชันเท่าไหร่หรือมันลาบ
อืม
ดินมันเหมือนกันไหม
อืม
คือมันต้องไปเริ่มอย่างนั้นแต่ว่าไม่มีใครทำเลยเพราะ
อืม อืม
ที่ทำกันลอกกันไปทั้งนั้นเลย ก็สอบตกกันทั้งแผ่นดิน
อืม
อันนี้พูดตรงนะอันตรายนะเนี่ยเขาก็จะด่าเอา
อืมอืม ใช่ใช่
จริง
เออทีนี้
แต่เขาทำอยู่เขาเป็นหน่วยงานโอ้โหใหญ่โตออกเท่แล้วไปว่าเขาผิด
อืม อืม ใช้เงินมหาศาล
โอ้ แต่ยืนยันว่าผิด
อ่าอ่า ทีนี้เนื้อหาจริงๆเป้าหมายจริงๆก็คือ ทำยังไง ให้คน มีพออยู่พอกินใช่ไหม
ถูกต้อง
อันนี้คือเนื้อหาจริงแต่ว่า ในสภาวะที่โลกกำลังมุ่งหน้าไปสู่ทุนนิยมแบบบ้าคลั่งเนี่ย อะไรที่ทำให้พระองค์คิดถึงเรื่อง พออยู่พอกินในขณะที่รู้ว่าคนจำนวนมากจะต้องขึ้นมาต่อต้านว่า ขวางความเจริญ
คือท่านก็ตรัสนะว่าสมัยก่อนเนี่ย สังคมไทยนี่พออยู่พอกิน
อืม
คือวิถีชีวิตแบบ คนบ้านเราอยู่กันผมเด็กๆหรือโจรพ่อแม่ทำหนึ่ง
อืม อืม
มันพออยู่พอกิน ออกไปทุ่งนาก็มีกระป๋อม
อืม
มีลูกฮวกมี
อืม
ของกินเหลือล้น จะสร้างบ้านทักหลังก็ไปตัดเอาในสวนนั่นแหละไม้มันพออยู่
อืม
อากาศสภาพแวดล้อมมันสบายมันไม่ได้อดอยาก เดี๋ยวนี้ชักจะไม่ค่อยพออยู่พอกินนี่เป็นคำตรัส
อืม
เดี๋ยวนี้หมายถึงที่ท่านตรัสเมื่อ
อืม
ย้อนหลังไปสักกี่ปีละสัก30 กว่าปี
อืม
30-40 ปีนะเดี๋ยวนี้ชักจะไม่ค่อยพออยู่พอกิน
อืม
ชักไม่ค่อยพอมีพอกิน
ครับ
มีคำว่าพออยู่พอกินมีคำว่าพอมีพอกินนะ
อืม
คือ จะก้าวเข้าสู่การไม่พอมีพอ
เพราะอะไร มันไม่ค่อยพอมีพอกินก็เพราะอะไรเพราะหาเงินกันเป็นหลัก
อืมไม่ได้หากิน
พอหาเงินก็ต้องซื้อกิน
อืม
นะไม่ค่อยพอกิน
อืม
ก็เลยต้องไปหาซื้อกิน
อืม
แต่ว่าหาเงินไปแล้วจะไป ซื้อให้พอกินให้พออยู่ให้พอมีเนี่ย
อืม
ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนี่
อืม
สังคมปัจจุบันจึงชักจะไม่พอมีพอกิน จึงต้องทำ ทฤษฎีว่าด้วยพอมีพอกิน ใช่ไหม
อืมใช่
เพราะมันชักจะไม่ค่อยพอแล้ว
อ่า อืม
คนมันทำงานหนักขึ้น
ใช่
เหมือนที่โจรพูดเป๊ะเลย
อ่า
คือทำงานหนักขึ้น มันเป็นมุ่งหาเงินแต่ว่าเอาเข้าจริง
อืม
ไม่ค่อยมีของดีกิน
ไม่พอกิน
มันไม่พอกินมันกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไอ้ของดีๆที่เคยมีกินคุณค่าทางอาหารมันหายไปหมด
อืม อืม
นั้น แม้รวยก็ยังไม่พอมีพอกินนะเพราะไม่มีของดีกินนะ
อืม อืม
มันหาของดีกินไม่ได้นะมันเหลือแต่อะไรก็ไม่รู้
อืม
ซึ่งเป็นอาหารขยะไปแล้วอันเนี้ยเป็นความลึกซึ้ง
อืม อืมทีนี้ตอนที่ พระองค์สวรรคตไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่า คนตื่นตัวขึ้นมาเรื่องนี้เยอะมากจนเกิดเป็น ขบวนการเป็นการเคลื่อนไหวเรื่องอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ช่วงเนี้ย การสื่อสาร เรื่องทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันก็จะดูเหมือนก็จะแยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็ทฤษฎีจ๋าฝ่ายหนึ่งก็ไปสู่ภาคปฏิบัติ ทีเนี้ยอาจารย์คิดว่า ปรากฏการณ์อย่างเงี้ย มันจะมีผลยังไงในอนาคต
คือมันมีสองอย่างเสมอนะ มันเป็นเรื่องคู่กัน
อืม
มันสุดโต่งไปสองข้าง
อืม
ไอ้สุดโต่งไปท่องทฤษฎียึดติดกันไปตำรากันไปอันนี้ก็ไปไม่รอด
อืม
พวกที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาปฏิบัติโดยไม่ดูเลยว่าบริบทโลกมันไปถึงไหน
อืม
แล้วคำสอนท่านสอนไว้อย่างไรให้ปรับตัวอะไรอะไรคือ tentative
อืม
มันก็ไปตายทั้งคู่ เหมือนอย่างสมัยพุทธกาล
อืม
ท่านสอนว่าอัตตกิลมัฏฐะกับกามสุขัลลิกะ
อืม อืม
คนหนึ่งพอเพียงอ่ะจะรวยไปส่งออกโน่นพอเพียง
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงโอ้โหรวยจังเลย
ไม่รู้จะเอาเงินไว้ไหนเลย
ทำส่งออกโอ้โหใช่ไหม ก็เป็นได้รางวัลพอเพียงเหมือนกัน
อืม อืม
ไอ้พวกนึงก็ไม่เอาใครเลยเด้งขั้วไปอยู่กัน ไม่เอาสังคมเลยอันนั้นสุดโต่ง
อืม อืม
ไอ้ความพอดีเนี่ย
อืม
พอดีของความ อันเนี้ยพอเพียงท่านบอกพอเพียงไม่ใช่มีพอกิน
อืม
ไม่ใช่มีพอใช้อย่างเดียวอันนั้น self sufficient
อืม
ความหมายเราเนี่ยไม่ได้เดิมเคยพูดว่า self sufficient แต่
ตอนแรกเคยพูดถึงนะ
ตอนแรกพูดว่า self sufficient
อืม
แต่ที่จริงกว้างกว่านั้นนี่ท่านตรัสออกมาเอง
อืม อืม
ที่จริงเคยพูดและเคยแปลด้วยว่า self sufficiency
อืม
แต่ว่าที่จริงอ่ะความหมายของคำว่าพอเพียงกว้างกว่านั้น
อืม
กว้างกว่า self sufficient กว้างกว่าหาเลี้ยงตัวเอง
อืม
มันคืออุ้มชูสังคมด้วย
อืม
อยู่กันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นสังคมด้วย เป็น ไม่ใช่แค่พอมีพอกินหาเลี้ยงตัวเองได้เท่านั้น มันย
อืมั
งกว้างขวางกว่านั้น
อืม
พูดถึงความร่วมมือกัน
อืม
พูดถึง ขั้นตอนต่างๆในการที่จะทำให้สังคมโลก
อืม
มันอยู่กันอย่างพอเพียง ทุกวันนี้
อืม
โลกก็ประกาศจะเดินตามอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
คือมันก้าวหน้าขึ้นจาก ครอบครัวเดียวอ่ะกลายเป็นชุมชนมันกลายเป็นประเทศมันกลายเป็น
อืม อืม
ระดับโลกซึ่งความพอเพียงมันไม่เท่ากัน
อืม
เช่นถ้าว่า ในชุมชนเนี่ยมีเมืองอยู่สองเมืองติดกันความพอเพียงคืออาจจะต้องมีระบบการเดินทางที่เชื่อมโยง
อืม อืม
คือมันกว้างกว่านั้น
ทีนี้ มาที่เรื่องการเอามือเนี่ยเอามือเนี่ยคือส่วนหนึ่งเป็นกระบวนการเคลื่อนไหวที่ แตกตัวออกมาจาก ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ใช่ไหม
จริงๆมันก็มาจากทฤษฎีการพัฒนาชนบทของท่าน
อืม
ท่านไม่ได้พูดถึงคือเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นปรัชญา เหมือนโลกมันมีปรัชญาของการแข่งขัน
อืม
เชื่อว่าความเจริญจะเกิดจากแข่ง แข่งแล้วมันก็จะเก่ง
อืม
เก่งมันก็จะประสิทธิภาพสูงประสิทธิภาพสูงก็จะอยู่รอดไอ้ประสิทธิภาพต่ำก็จะเจ๊งไป เหมือนสัตว์ตัวที่แข็งแรงก็จะอยู่แล้วก็ผสมพันธุ์แพร่พันธุ์ที่แข็งแรง
อืม
ไอ้ตัวอ่อนแอก็ไม่มีสิทธิ์ไปผสมพันธุ์
อืม
จะถูกล่าไปอะไรเงี้ยนั่นวิถีแห่งสัตว์
อืม
เราก็เอาวิถีแห่งสัตว์เนี่ย เอามาใช้เป็นระบบแข่งขันเสรี สร้างเป็นระบบเศรษฐกิจขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันสังคมคอมมิวนิสต์ในเยอรมัน ในฝรั่งเศสเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าปล่อยให้แข่งกันเสรีเนี่ยมันจะรวยอยู่ไม่กี่คนทั้งโลก
อืม
นอกนั้นมันจะจนโดนแย่งไปหมด
อืม
จนกระจายไปทั้งโลกมันก็เกิดแรงต้านขึ้นมา สร้างเป็นเศรษฐกิจชุมชนเป็นคอมมูนิซึมขึ้นมา เป็นเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็ปกป้องไม่ให้พวกนั้นมามีเสรีในการที่มาเอาเปรียบ
อืม
ก็เลยแบ่งกำแพงประเทศเป็นเบอร์ลิน
อืม
แบ่งเป็นสองประเทศอย่างเงี้ย ก็สร้างอาณาจักรพอเป็นรัสเซียเสร็จก็ปิด กำแพงเหล็กใช่ไหมไปจีนก็สร้างกำแพงไม้ไผ่ ไม่ใครเข้ามายุ่งปิดประเทศ
อืม
เพราะถ้าเปิดเดี๋ยวไอ้เศรษฐีเข้ามาลงทุนดูดเอาไปเกลี้ยงไอ้คนในประเทศที่แข่งไม่ได้ก็เจ๊งจนทั้งประเทศ นี่ก็มันสองขั้ว
อืม
แต่ท่านก็เห็นว่าสองขั้วมันรบกัน จีนรัสเซียเยอรมันตะวันตกเยอรมันตะวันออก ลุกลามไปจนถึง เกาหลีก็แตกเป็นสองประเทศใช่ไหม เวียดนามแตกเป็นสองประเทศลาวย่านเนี้ยไทยก็จะเป็น
อืม
คอมมิวนิสต์ในปี25ตามทฤษฎีโดมิโน
อืม
ถ้าก็เห็นแล้วยังไงก็รบกันไม่มีทางมีสันติสุข
อืม
เพราะมัน ทิฏฐิมันไม่เสมอกัน มันไม่สามัญญตากันท่านก็บอกว่า ก็ต้องมีคุณธรรม อยู่กันได้ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมต้องไปรบกันด้วยล่ะ ความเชื่อปรัชญาไม่ตรงกันทำไมต้องรบท่านก็สร้างปรัชญาแห่งความเป็นกลางพอดีขึ้นมา
อืม
ไม่เข้าใครออกใคร
อืม
ก็แข่งขันก็ มีพอสมควรอย่าแข่งกันจนสุดโต่ง
อืม
หรือไอ้ตั้งกำแพงไม่ให้มาคบเลยก็แหมก็เกินไปก็คบกันได้บ้างแต่ว่า ต้องมีขอบเขตกัน
อืม
ตรงเนี้ยจึงเป็นความพอเหมาะพอดี
อืม
ความพอเหมาะพอดีไม่ทำเกินฐานะและกำลังอันนี้เป็นคำของท่านนะ
อืม
อืมเป็น
ท่าน
อืม
ทฤษฎี
จะมัน
อืม
พอเหมาะพอดียังไงโอ้มัน
อืมอืม
ก็ต้อง balance เอ้า
อ่า
อืมอืม
ทำไมท่านเกิด อเมริกาก็จริงนะเป็นทุนนิยม
ครับ
อืม
แต่โตสวิสนะ
อืม
อ้าว
สวิสคบกับจีนนะ
อืม
ครับ
คบกับ
รัสเซียดิ
รัสเซียคบกับประเทศ
อืม
โลกคอมมิวนิสต์สมัยก่อนสองขั้วนี้ไม่พูดกันนะ
อ่า
ฆ่ากันอย่างเดียว
อ่า
อ่า
แต่ท่านเป็นเพื่อนหมดอ่ะ
อืม
ท่านโตสวิตเซอร์แลนด์นะ
อืม
แล้วท่านเรียนเศรษฐศาสตร์จากคอมมิวนิสต์นะ นักเศรษฐศาสตร์ที่สอนท่านนะ
อืม อ๋อ
ชื่ออะไรจำไม่ได้เป็นอาจารย์ท่านเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
เป็นนักเศรษฐศาสตร์ฝ่ายซ้าย
ครับ
อืม
ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็ไม่ดีทั้งคู่
อื
อืม
ม
ทำไมต้องรบกันด้วยล่ะในประเทศเห็นไหมในประเทศยุคผมเนี่ยเป็นยุคแตกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน
ครับ ชัดเจนนะฮะชัดเจน
ยุคผมเนี่ยเบบี้บูม
ครับ
อืม
ครับ
มันแตกแล้วฆ่ากัน
โอ้
อืม
แล้วท่านก็เห็น
ที่มาที่ไปของทฤษฎีพระองค์ท่านนะฮะลด
ไม่ใช่
อืม
ความขัดแย้งระหว่างสอง
อืม
ไม่ใช่ท่านก็เห็น
ข้าง
อืม
ท่านก็โต ท่านรบกันในยุค
อืม
อืม
ที่ท่านครองราชย์เพราะนี่
อืม
อันนี้ก็ลูกอันนี้ก็ลูกแล้วรบกันลูกรบกันเองอ่ะ
อืม
โอ
อืม
้
ก็ไม่อยากให้ลูกตีกันทะเลาะ
อืม อืม
ใจละ
กันอยู่ในประเทศเดียวกัน
อืม
ครับ
ก็เลย
แล้วก็สร้าง
อืม
ทฤษฎีแห่งความสามัคคีขึ้น
อืม
จะมีคำว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่น
อืม
ครับครับ
ดินไทย ที่พากันปลุกระดมให้
อืม
อ๋อ
อืม
คนไทยสามัคคีกันเนี่ย
ครับผม
ทำไมต้องไปแย่งเขาแบ่งปันกันสิทำไม
อืม
อืม
ต้องแข่งกันด้วย
อืม
ใช่ครับ
ก็จึงการพัฒนาจึงไม่ให้ทิ้งวัด
อืม
ให้พระในคอยมา คอยเทศ
อืม
ทั้งทุกศาสนา
อืม
เอาโรงเรียนมาสอน
อืม
ราชการมาร่วมมือกับชาวบ้าน นายทุนก็มาร่วมด้วย
อืม
ครับ
ได้ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องแบ่งค่ายกัน
อืม
ครับ
ฉันเป็นกรรมกรเธอเป็นนายทุน
อา
ต้องทะเลาะกัน
ครับ
เอ้า นายทุน
อืม
ก็เจ้าของโรงงาน
อืม
ไอ้กรรมกร ก็เจ้าของโรงงานเหมือนกันเนี่ยมันทำกันคนละหน้าที่รักกันไม่ได้ไงเฮียสังคม
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเจ้าของโรงงานไม่เอากำไรเยอะดูแลคนงาน
อือฮึ
ไอ้คนงานก็มีน้ำใจทำให้เต็มสุด
อืม
ใช่ครับ
กำลัง โรงงานนี้เป็นโรงงานแห่งความสุข
อาครับ
อืม
ก็เป็นได้
อันนั้น
เหมือนสมัยพุทธกาลเนี่ยท่านก็ไม่ได้รังเกียจระบบเผด็จการหรือกษัตริย์ เนี่ยเป็นระบบเผด็จการ
อืม
ก็เอาธรรมะเข้าไป ประชาธิปไตยก็เอาธรรมะเข้าไป
อืม
ระบบอะไรไม่สำคัญระบอบอะไรไม่สำคัญคุณมีธรรมหรือเปล่าล่ะ
อา
อืม
ธรรมาภิบาล
ใช่ไหมถ้ามีธรรม
การ การเอามื้อทุกวันนี้อาจารย์คิดยังไงบ้าง
คือเรามีจุดแข็งวัฒนธรรมไทยอ่ะ
มี อืม อืม
คือภูมิสังคมคำที่ท่านสอน
อืม
คือภูมิศาสตร์เราเนี่ยโอ้โหเป็นจุดแข็งของโลกมีลุ่มน้ำ25ลุ่มน้ำศักยภาพมันเนียบ
อืม
ดีมากแต่คนทำลายไม่รู้อ่ะ
อืม
เรามีของดี วัฒนธรรมหรือสังคมดีๆเราสังคมไทยมีวัฒนธรรมดีมากมายจุดแข็งเต็มไปหมดว่าทำการมาเสียสละทำงานร่วมกัน บ้านนี้เกี่ยวข้าวเฮระโลไปช่วยบ้านนี้ดำนาเฮระโลไปช่วยบ้านนี้จะขุดหนองเฮระโลไปลอกหนองบ้านนี้จะขุด ทำถนนเฮระโลไปช่วยกันทำวัฒนธรรมอย่างเนี้ยมันหายากบนโลก
อ้าว นี่แหละครับ
ทำไมไม่รักษาไว้
อืม
ตรงศัพท์กับคำว่าเอามื้อตะเกีย
อืม อืม
อันนี้แหละคือความสามัคคี
นะครับ
อืม
อืม
นี่คือจุดแข็งของแผ่นดินไทย
เรียนสั้น
อืม
แต่เป็นนามธรรม
ครับ
สามัคคีเป็นนามธรรมมากสามัคคีท่องได้
อืม
อืม
นี่ไงถือจอบมาคนละอันนี่ไง
อา
นี่เป็นรูปธรรมของความสามัคคี
อืม
ทำเรื่องดีๆโอ้น้ำตัน
อืม
มันลอกน้ำ น้ำไหลไปหมดเอามาเก็บน้ำ ดินมันเสื่อมเอามาบำรุงดิน ก็มาสามัคคีกันทำงานสังคมที่มีสามัคคีทำสังคมนั้นเจริญ
อืม
และมันมีประเพณีอยู่มันมีวัฒนธรรมที่ดีงาม
อืม
เอามันฟื้นคืนมา เรียกว่า ปั้นของดีคืนมาใหม่ ผมคิดว่านี่เป็นพลัง
โอเค โอเค
แล้วเราไม่ต้องพึ่งเครื่องจักร ถ้าพลังจอบมาพลังแบ็คโฮก็จะ ลดบทบาทลงไป
อืม
ถ้าลดบทบาทแบ็คโฮก็ลดบทบาทการเผาออกซิเจน
อืม
ลดบทบาท การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ โลกก็ดีทุกมิติ อาหารก็สมบูรณ์ แล้วเรียนรู้กันเอามาทำบ้านโอ้โหดินเป็นอย่างนี้ขอพันไปหน่อยเอาพันไป
อืม
เอาไปทำบ้านนู้น แล
อืม
กทั้งความรู้แลกทั้งพัน แลกทั้งประสบการณ์สังคมอย่างนี้มันน่าอยู่กว่าต่างคนต่างอยู่
อืม อืม อืม
นี่มันได้สังคมคืนมา มันไม่ใช่แค่ทำเงินชีวิตมันอยู่ด้วยเงิน
อืมอืม
มันอยู่ด้วยทุกอย่าง
โอเคขอบคุณมากอาจารย์
แปลว่าอะไรหมดเวลา
หมดเวลา